เอ๊ะพี่ผมไม่ฝึกสเกลผมสามารถ improvise ได้ไหมคำตอบจริงๆมันก็คือได้นะครับ แต่ว่ามันจะเหมือนกับว่าเราขับรถโดยเราไม่รู้ทางสเกลเหมือนกับเหมือนกับ จี พี เอส ให้เราไปถึงจุดหมายได้ว่าโอเคโน้ตตรงนี้เช่นโน้ต C อยู่ที่สายที่ ห้า มันคือ fret ไหนบ้าง ถ้าเราเริ่มทำความเข้าใจกับตรงนี้ได้ เราเริ่มแม่นจุดละลองหา backing track มาแล้วก็ลองฝึกดูนะครับผม ทีนี้ backing track ผมจะเลือกมาก็เป็น key C major นั่นแหละ ซึ่งเราเล่นสเกลลงไปเนี่ยมันไม่เพี้ยนแน่นอนอยู่แล้วนะ ถ้าเราไล่สเกลลงไปได้นะครับผม แต่ว่าข้อควรระวังก็คือว่าอย่าฝึกให้มันเป็นการไล่สเกล ให้ฝึกให้เป็นเมโลดี้ บางคนฝึกแล้วเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้ถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ได้เพี้ยนคีย์ใช่ไหมแต่ว่ามันฟังดูเรียกได้ว่าไม่เป็น music เท่าไหร่ มันฟังดูเป็นแบบว่าเหมือนคนไล่สเกลลงไปในเพลง ทีนี้ วิธีที่เราจะฝึกก็คือเริ่มเล่นให้มันเป็น phrasing จากสเกลง่ายๆนะครับผม อาจจะแค่ ผมใช้สเกลง่ายๆเลย
Music Arms.